นี่โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกสีแดงงามงามนะครับโคมแรกครับน้องนิดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้
ค่ะ
ส่งฟรีจากกิโลครับ
ร้อยกิโลค่ะ
ร้อยกิโลครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวครับวัยสองปีครับเป็นลูกสาวของเจ้าฟอนตินอตนะครับพี่น้องหัวเกือบหลุน น้องนิดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องผู้ใดหางัวแม่สาวตัวใหญ่ๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนแรกๆนะครับ ตอนนี้กะสี่สี่โมงน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับมาเปิดราคางัวให้น้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับน้องน้องนิดนะครับนำงัวมาจากบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อ่ามาให้พี่จ่ารีวิวให้ครับบรรยากาศตีสี่โมงแรงแล้วพี่น้องนะครับเอามีงัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมหนึ่งกับงัวแม่สาวเป็นลูกสาวของฟอนตินอตเนาะตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาบรรยากาศแรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเบิ่งงัวแต่ละตัวน้ำกันเลยนะครับเริ่มจากแม่ลูกนะครับ นี่โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกสีแดงงามงามนะครับโคมแรกครับน้องนิดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้
ค่ะ
ส่งฟรีจากกิโลครับ
ร้อยกิโลค่ะ
ร้อยกิโลครับพี่น้องครับงัวลูกใดครับน้องนิดครับ
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกที่สองยืน
ค่ะ
นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับโอ้แม่สูงเลยครับน้องนิดครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกเลยงัวลูกสองสดวันงัวลูกแรกพี่น้อง นี่ครับลูกสาวเพิ่นครับวัยจักเดือนครับ
ไว้สองเดือนกว่าๆสามเดือนนี่แหละค่ะ
สามเดือนเนาะนะครับวัยวันสามเดือนงามๆพี่น้องเลยนะครับนี่สีแดงงามครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับยังกินนมแม่อยู่เมื่อกี้นี่
ค่ะ
แม่เพิ่นสมแล้วบ่ครับ
แม่เพิ่นยังค่ะ
ยังเพิ่นสมสี่หมื่นเจ็ดพันเพิ่นได้สดนะครับเด้อพี่น้องสดแห้งนะครับนี่คลิปหูดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูกจมูกสีดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกยังว่าท่านได้สนเข้าครับไฟวันสามเดือนนะครับก่อนจับจมูกนางทับทั้งแม่ทั้งลูก ขาทกขาทอนประกันให้จักหนึ่งนิด
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้าหมื่น ยืนถ่าแดดกันประมาณครึ่งชั่วโมง
<chuckles>
<laughs> หายากยากพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เอาแบ่งปันไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง สมัยก่อนงัวแพงๆผมว่ามีแต่หาหมื่นไปปลายพุ่นละนะครับเปิดหาสิบเก่าก็ยังได้ขายได้เนาะสิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกเพิ่นดีเด้ครับแม่ก็งาม นี่ครับแข้งขากีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับขาทุกขาทอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับส่งฟรีร้อยกิโลครับ นะครับเบิ่งงัวตัวจริงกับอยู่บ้านหน้าแต่นะครับ ผมสดว่าเป็นงัวลูกแหลกคนละพี่น้องเอ้ย นะครับสี่หมื่นเจ็ดพันเพิ่นห้องใหม่เด้อต่อรองได้นะครับส่งฟรีกับร้อยโลถึงตัวละสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ลูกเพิ่นปีหน้าก็สามหมื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับลูกเพิ่นเพศสีดำพ่วงหางดำนะครับแม่ ลูกอ่าแม่กับเพศสีดำพ่วงหางดำเพื่อกัน ยังกินนมอยู่เนาะ
ค่ะ ยังกินอยู่ค่ะ
เพิ่นกินแล้วมากินดีละหน้าโหนกงามดีสำหรับแม่เพิ่น เบิ่งฟังนี่นะครับนี่เด้อคลิปหูดำนะครับจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แหวงหน้าโหนกงาม กีบเล็บกว่าเท่าปกติครับน้ำล่างสวยครับล่ามไปหอดนม ชุดชุดแรกนะครับ แม่ลูกอ่า ลูกแม่นะครับชุดแรก สี่หมื่นเจ็ด อีกตัวที่สองกับผุนน้องลูกสาวของยังฟอนตินอตมา
ฟอร์จินอตค่ะ
อาจจะเบิ่งกันนะครับ นี่ลูกเพิ่นแดงดีงาม ครับ ก็เจ้านายสมพอพันธุ์ใหญ่มากเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสมใบสมหลอดอยู่ค่ะ
โอ้พี่น้องอู้งามเลยครับเด้อ เป็นแต่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ในคอกได้เลย นี่ครับกีบเล็บกับเท้าสีมันดีแห้งครับพี่น้องคลิปหูดำนะครับจมูกดำนิสัยกระเชื่องดีเชื่องบ่น้องนิด
ค่ะ เชื่องค่ะ
ครับเบิ่งฟังนี่บ่มีหมอง อ่าด่างนะครับบ่มีหมองแต้ม หน้าตาสวยเอาโคมแรกนะครับ สี่หมื่นเจ็ด ตัว ซี พี ยู ไซลูก
ค่ะสี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ค่ะ
สนใจกระโทรมานะครับบรรยากาศแรงๆส่งฟรีลอยโลเนาะ
ค่ะ
นะครับสดมาเป็นลูกแรกคนละ <laughs> อ่าสนใจโทรมาหาน้องนิดได้ลูกงามนะครับ นี่แม่เพิ่นสูงหน่อยสามสิบห้าบวก นะครับลูกยังกินนมอยู่นะครับตอนนี้ก็ ยังท้องว่างเนาะนะครับหนากระโหนกงามดี
ค่ะ
ที่ไปหาเอื่อยมันบ่ อ่ะยางบนโซ่ลูกนี่ครับบ่มีหมองด่างเด้อเบิ่งทั้งสองฝั่งเลย ตัวต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวครับวัยสองปีครับเป็นลูกสาวของเจ้าฟอนตินอตนะครับพี่น้องหัวเกือบหลุน น้องนิดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องผู้ใดหางัวแม่สาวตัวใหญ่ๆนะครับสูงเลยน้องนิด
สูงร้อยห้าสิบบวกลบค่ะ
ร้อยห้าสิบบวกลบครับพี่น้องเป็นงัวใหญ่นะครับนี่พี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้เป็น อ่าเป็นลูกสาวของฟอนตินอตนะครับลูกสาวฟอนตินอต วันที่เกิดเพิ่นกะ ยี่สิบหกมกราคมหกห้าครับ ใบประมาณสองปีสองเดือนนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องมีใบมีหลอดนะครับ สิมาดมใบเจ้าของมาลูกคลิปหูดำครับจมูกที่ดำหัวฉีกปะแวง อ่าเขาก็มีซ้ำนี่น้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับ เอา นี่ครับ สี่หมื่นเก่าครับผู้ใดหางัวแม่สาวตัวใหญ่ๆเน้นย้ำว่าใหญ่นะครับ นอกตั้งจอกอขวัญจับจมองนั่งครับหนังหนานะครับกีบเล็บข้อเท่าปกติ ขาทกขาทอตรงนี้ประกันให้จักมือครับ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้ามือลุ้นเลยเนาะหัวเนาะเกือบเนาะ
ค่ะ เกือบลุ้นค่ะ <chuckles>
<laughs> มีอ่อนเนาะขึ้นหน่อยหนึงนะครับ อู้หัวสองปีสองเดือนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังท้องว่างมันปะ
ค่ะ
ไม่ไก่ผสม หัวใหญ่ครับส่วนมากก็จะสองปีกว่าสามปีครับพี่น้องหัวใหญ่ นะครับเอา นมสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับหนังหน้าดีครับนาไรใหญ่หนอกตั้งจอกอครับเพศสีดำพ่วงหางดำครับ สูงร้อยห้าสิบบวกลบครับอนาคตร้อยหกสิบมีครับหัวตัวนี้ นะครับเอาลูกสาวฟอนตินอตนะครับเพิ่นย่านกล่องผมเด้อพี่น้อง นะครับ งัวบ่ส้นคนเนาะนิสัยดีอยู่
ค่ะ
เพิ่นย่านกล่องผมบ่อยากให้เขาทั้งหลัง นะครับผมจับอ่า ผมจีกล่องใส่เพิ่นนะครับเอาขวัญจับอยู่หมองนั่งทับครับเนื้อหนังดีโตใหญ่ๆครับสี่สิบเก้ามือนี้ ต่อรองกันได้นะครับ นี่เบิ้ง เพิ่นบ่อยากให้เขาด้านหลังนมสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะ นมสี่เต้าค่ะ
อ่ะนะครับสนใจโทรมาหาน้องนิดได้ครับเป็นชุดที่สามไอชุดที่สองนะครับแม่สาวลูกสาวของฟอนตินอตนะครับ สูงร้อยห้าสิบบวกลบนะครับตอนนี้ก็ทาผสมนะครับไว้ไก่ผสมนะครับ เอา ผู้ใดเล่นงัวใหญ่งัวงาม จัดไปพี่น้องเอ้ย ต่อรองได้เด้อสี่สิบเก้านี่โทรมาต่อรถ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เพิ่นแนมเพิ่นแนมกล่องผม
<chuckles>
เพิ่นแนมกล่อง
เพิ่นบ่เคยเห็นกล้อง
เพิ่นบ่เคยเห็นกล่องนะครับอ่ะ งัวแม่สาว นี่ครับ อ่ะที่จบแล้วลูก นะครับสนใจก็โทรมานะครับ มื้อนี้เมื่อแบ่งปันพี่น้องอ่าแม่ลูกโคมหนึ่งครับแม่สาวหนึ่งตัวครับมาจากบ้านนาแต่เนาะ
ค่ะ
ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศสี่โมงแรงแล้วครับพี่น้องครับเอาถือใจมักตัวใดโทรหาน้องนิดได้นะครับตัวนี้ใหญ่แล้วก็อ้วนดีเด้อพี่น้องเนื้อหนังดีนะครับห้องไปสี่สิบเก้าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้อ่ะนี่ครับทายางเพิ่น สุดยอดใหญ่ หัวสาวตัวนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับน้องนิดครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ